จะเป็นบรรณารักษ์ได้ต้องชอบอ่านหนังสือจริงหรอ จากการสอบถามคนรอบตัวทั้งคนที่เป็นบรรณารักษ์และคนที่เรียนบรรณารักษ์ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีนิสัยชอบอ่านหนังสือมากขนาดนั้น อย่างเราที่เรียนบรรณารักษ์แล้วก็ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือขนาดนั้น อย่างพวกหนังสือเรียนหรือหนังสือมีสาระเนี่ยเราบอกเลยว่าเราไม่แตะเลย แต่เราจะชอบอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่านิยายซะมากกว่า และถ้าถามว่า
พี่ครับพี่ครับ แล้วบรรณารักษ์เขาจะทำงานกันยังไงเหรอครับ ถ้าเขาไม่ได้ชอบอ่านหนังสือ
คำตอบก็คือบรรณารักษ์ไม่จำเป็นต้องชอบอ่านหนังสือก็ได้ยังไงล่ะ คืองี้งานของบรรณารักษ์ที่ต้องใช้ข้อมูลของหนังสืออย่างเช่นงานให้เลขเลขหนังสือหรือไอ้เลขที่อยู่บนปกหนังสือกับสันหนังสือนั่นแหละกับงานแคตตาล็อกหรือว่างานลงรายการเนี่ยเขาจะไม่ได้มานั่งอ่านหนังสือทุกเล่มทุกหน้าหรอกนะเพราะถ้าต้องอ่านอย่างนั้นแล้วก็บรรณารักษ์จะไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่ๆปริมาณหนังสือของห้องสมุดใหญ่ๆเขาไม่ได้มีจำนวนเล่นๆเลยมันเลยมีวิธีการที่ทำให้บรรณารักษ์รู้เนื้อหาหลักๆของหนังสือทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้อ่านหนังสือทั้งเล่มนั่นก็คือการอ่านหน้าปกในคำนำสารบัญหรือคำโปรยที่ปกหลังหนังสือนั่นเอง ถ้าทุกคนสังเกตกันตัวบอกขอบเขตของเนื้อหาของหนังสือส่วนใหญ่ก็มักจะมีแทรกอยู่ในพวกหน้าปกในคำนำสารบัญหรือคำโปรยที่ปกหลังอยู่แล้วหรือเผลอแค่หน้าปกในที่อยู่ในหน้าที่สองหรือว่าหน้าที่สามของหนังสือก็มีรายละเอียดที่บรรณารักษ์ต้องการทั้งหมดเลยด้วยซ้ำอย่างเช่นพวกชื่อหนังสือชื่อคนแต่งชื่อสำนักพิมพ์อะไรแบบนี้เลยทำให้บรรณารักษ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือทั้งเล่มเพื่อดูว่าหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนั่นเองถ้าจนถึงตรงนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายแต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะด้วยจำนวนหนังสือที่บรรณารักษ์ต้องรับผิดชอบบวกกับกระบวนการที่ต้องทำหลังจากนี้ยังมีอีกเยอะและต้องใช้ความละเอียดในการทำเลยทำให้งานของบรรณารักษ์ยังคงมีความยากอยู่ดีแต่ทั้งนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าการเรียนบรรณารักษ์มันยากนะเพราะว่าตอนเรียนเราก็จะได้เรียนรู้ทฤษฎีรวมถึงปฏิบัติจริงทำให้เราได้ประสบการณ์และเรียนรู้เทคนิคสำหรับการทำงานบรรณารักษ์นั่นเองและนี่ก็คือคำตอบของคำถามที่ว่า